ชายแดนไทยอยู่ในอันตรายหรือไม่ ข้อพิพาทร้อนแรงเกี่ยวกับ MOU 43-44 กับกัมพูชาที่คุณคงไม่ควรพลาด ในวันที่ 12 ตุลาคม 2568 นายนพดล อินนา ประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาข้อดีข้อเสียการยกเลิก MOU 2543 และ MOU 2544 เพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาได้เผยแพร่ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการศึกษาสถานการณ์ชายแดนโดยเฉพาะที่จังหวัดตราด ซึ่งเป็นจุดปลายทางสุดของชายแดนไทยและเป็นจุดที่มีการขัดแย้งกับกัมพูชา แต่ที่น่าสนใจคือกมธ.ได้พบเห็นว่ากัมพูชากำลังสร้างโครงสร้างที่อาจส่งผลต่อชายฝั่งไทยรวมถึงการละเมิดพื้นที่ชายแดนไทยหลายครั้งซึ่งได้รับการประท้วงจากฝ่ายไทยมาอย่างต่อเนื่อง นายนพดลได้แนะนำให้ทัพเรือไทยใช้แผนที่เทียบเคียงกับภาพดาวเทียมเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง และนี่คือส่วนที่ส่งผลให้เกิดการถกเถียงมากที่สุด การยกเลิก MOU 2543-2544 ซึ่งนายนพดลมองว่าประชาชนยังขาดข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะในช่วงปีค.ศ. 1909 ถึง 1910 ที่ไทยได้รับจันทบุรีและตราดคืนมาและการตั้งคณะกรรมการ GBC และ BC ในช่วงที่นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศก่อน MOU 2543-2544 มากนัก คำถามที่คุณอาจจะถามตัวเองคือการยกเลิก MOU 2543-2544 จะช่วยแก้ไขปัญหาชายแดนไทยได้หรือไม่ หรือว่าจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง นายนพดลมองว่าการที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับหลักหมุดที่ 73 คือสิ่งสำคัญที่สุดและการเคารพของแต่ละฝ่ายเป็นปัจจัยหลักในการแก้ไขปัญหา นายนพดลได้ประสานงานกับนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ข้อมูลกับกมธ.ในวันที่ 28 ตุลาคมนี้เพื่อช่วยให้การศึกษาและการตัดสินใจเกี่ยวกับ MOU 2543-2544 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด สุดท้ายแล้วคุณคิดว่าเช่นไร การยกเลิก MOU 2543-2544 จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยหรือไม่ ชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย